นี่ณเซลาแห่งท้องทะเล มาแล้วครับปลานีโม่ขึ้นมาตุ๊ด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 เขาจะมา ดึงดาบออกจากหิน ที่ปักมา สามพันปี ถ้าดึงออกได้เขาก็จะเป็นอัศวินผู้กอบกู้โลก ปลานีโม่ของเราจะทำได้หรือไม่นะโปรดติดตามตอนต่อไป เมื่อวานนี้ก็ดึงออกไปแล้ววันนี้จะดึงออกได้ไหมนะ ปลานีโม่ของเรา ว่ายมาแล้วครับ ว่ายมาแล้ว ตอนนี้ทำการสร้างโดย เด็กชายวังทัตกูลวชิระ กำกับฉากเลยดึงขึ้นมาแล้วดาวขึ้นมาแล้ว ปลานีโม่ของเรา โหลทอนหัวเล็กแล้วจะดึงออกไปนะฮึบฮึบหลุดครั้งที่หนึ่งดึงไม่ได้ ครั้งต่อไปจะดึงได้ไหมนะหัวจะทิ่มไหมนะเอามือถึงเฉยดูวันยังไม่ถึง ดึงแล้วดีหมอดึงดึงโหลดดาบโหลดโอ้ยไม่สำเร็จ จะได้เป็นผู้กอบกู้ไม่โลกไหมนะ อัศวินไปไหนแล้วดาบหายไปแล้ว จบแล้ว